อะไรขึ้นหลังจากเขาลบไลน์คุณ
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอะไรครับเนี่ย
เวลาเขาลองโหลดแบบ เอ๊ะลองโหลดได้ไหม
อาอายเป็นมักเน่ลายที่ ชอบแกล้งพัน จริงอาอายชอบแกล้งพัน พันไม่เคยแกล้งใครเลยพันโดนอาอายแกล้งคิดดูทุกคนพันโดนมักเน่ลายแกล้ง
ไม่เคยแกล้งใครเลย
พันโดนมักเน่แกล้ง เคยแกล้งพี่แฮนไหม ปกติโดนพี่แฮนน่าแกล้ง ค่ะทุก คน save พันด้วยนะคะคือปกติแบบอยู่กับพี่แฮนพี่แฮนแกล้งตลอดเลยพี่แฮนไม่เคยเห็นเป็นน้องสาวคนหนึ่งเลยจริงเฮ้ยวันนั้นไม่ใช่วันนั้นหรอกวันที่ผ่านมา คุยกับพี่แฮนน่าเรื่องซีรีส์แล้วไม่รู้แบบนางดูแล้วก็เลยทักไปแต่พี่แฮนน่าใช้คำว่าพี่กับพันน่ะ ปกติพี่แฮนน่าไม่เคยใช้คำว่าพี่กับพันเลย เป็นครั้งแรกแล้วพันก็แบบว่าเกิดอะไรขึ้นกับพี่แฮนนาคนนี้คือพี่แฮนนาหรือเปล่าคนนี้ไม่ใช่พี่แฮนนาแน่นอนเพราะพี่แฮนนาตัวจริงไม่มีทางใช้คำว่าพี่กับพัน พันอึ้งมากแล้วพันก็แบบว่า <gasps> อยู่เป็นใครอ่ะอยู่เป็นใครใช้คำว่าพี่ ขนลุกอ่ะ ขนลุกอ่ะ ฟิลเตอร์น่ารักมากเลยค่ะพี่หมูพี่จริงฟิลเตอร์นี้ดีมากคือแบบ หมวกเหมือนจริงมากนะทุกคนไม่ต้องไปซื้อหมวกเลยนะใช้ฟิลเตอร์แบบใช้ฟิลเตอร์นี่แหละเหมือน อุ้ยแฮชแท็กพันผู้โดนกระทำใช่ค่ะมันเป็นคนที่โดนกระทำมาตลอดในฟีด เพลงอะไรดีอ่ะ ก็ต้องเพลงของ 4EVE สินะ แบบมันช่วงแบบค่ำแล้วเราจะมาเปิดบูดี้บอมก็จะแบบว่า สั่นสนั่นสยองไปนิดนึงเนาะแล้วก็เลยเปิด Trick or Treat โอ้ my god ถ้าพี่พันอ่านเดี๋ยวจะตีลังกาเอาเลยค่ะขอแค่อย่า แขนหักกระดูกหักก็พอนะคะเพราะพันไม่สามารถรับผิดชอบได้ ต้าพันบอก birthday ให้ birthday นะคะเค้ก โอ้ my god ทุกคนมีคนแอบเข้ามาที่แบบว่าพันไม่รู้ว่าเขาได้ยินที่เราแบบนินทาเขาหรือเปล่านะแต่ว่าตอนนี้เขาเข้ามาแล้ว เมื่อกี้พันไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับพี่แฮนนาเลยจริงๆคือไม่มีใครพูดถึงพี่แฮนนาเลยเมื่อกี้ จริงๆไม่มีใครพูดถึงว่าแบบพี่แฮนนาใช้คำว่าพี่กับพันไม่มีใครพูดถึงนะจริงๆ เอาซะเลย ไม่ได้เผาอะไรพี่แฮนนาเลยแบบเมื่อกี้แทบจะเมื่อกี้ไม่ได้พูดคำว่าฮาน่าเลยด้วยซ้ำ
อุ้ยถูก
เฮ้ยทำไมเหมือนเขารู้ว่าแบบ เขารู้ว่าเรา
นี่เอาไทยให้หน่อย
เขาอะ ทำไมเขาไปฟ้อง
เอาให้
มันไม่กักตัว
หรือเปล่า ทำไมเขาถึงรู้ทำไมเขาถึงเขามาดูไลฟ์ของพัน หล่อนมีพิรุธ
อะไรนะ
ภาษาไทยสมุดไทยสมุดไทย
ว่า ฝากเงิน
ถ้าผมใส่เพลงบูดี้บอมถ่ายคลิปส่งครู
พันหนึ่ง
ครูจะว่าไหมครับ
แม่นี่มีกล้องเลยเนาะ
พันว่าครูจะให้เกรด4เลยจริงๆถ้าใช้เพลงบูดี้บอม ครูก็จะแบบว่าโอ้เพลงนี้แบบดีมากแบบสนุกมากครูก็จะลุกขึ้นไป twerk แล้วก็ให้คะแนนเราเกรด4ค่ะ
ดีเป็นพันเลยเหรอ
ไอหลงพูดพี่ครั้งเดียวเองมันแบบมันสยิวกิ้วทุกคนคือแบบว่าอยู่ดีพี่แฮนนาพูดคำว่าแบบ
ไม่ทำเป็นไฟอะไรอย่างเงี้ย
พี่แล้วนี่ก็รู้สึกว่า พี่แฮนนาโดนแฮ็กหรือเปล่า นี่ไม่ใช่พี่แฮนนาพี่แฮนนาแบบจะมาพูดคำว่าพี่กับพันได้ยังไงแบบมันแบบโอ้สยิวกิ้วมันแบบสยิวกิ้วอะ
สถาน28
พี่แฮนนาทำอะไรอยู่
ไกลไหนอ่ะ
พี่แฮนนาทำอะไรอยู่
มีไปฝาก
หนูเอารูปพี่พันตั้งโพสต์ซูมตอนเรียนครูบอกเธอเปลี่ยนไปเธอสวยขึ้น เธอสวยในแบบที่แตกต่างเฉยๆ พี่แฮนอยู่ปะ ทุกคนต้องหยุดก่อนนะที่แบบว่าถ้าพันอ่านคอมมิวนิสต์จะแบบวิ่งรอบบ้านพันอ่านคอมมิวนิสต์จะตีลังกาคือพันไม่อยากให้ทุกคนบาดเจ็บนะคะเดี๋ยวจะแบบมีข่าวว่ากระดูกหักเพราะว่า พัน มี member ในวง
อืม
หนึ่งวงบอกให้น้องทำอย่างนู้นอย่างนี้แล้วแบบเป็นข่าวมาไม่ได้นะ
อะไร
ทุกคนต้องแบบว่าอย่าทำอะไรที่แบบ
อ๋อส่วนน้องไปเล่นเกมมา
ไอ้จนเกินไป ทำอะไรก็ได้โตแล้วใช่สิ ใช่สิ ใช่โอ้ทุกคนทำมีเรื่องจะบอกพี่แฮนนาชอบแบบ
ไหนว่า
ถามอายุพันด้วย พี่แฮนนาชอบถามอายุพันแบบถามตลอดเลยนะว่า
ฮะ อยู่ถึงลงอ่ะ
เท่าไหร่นะ คือนี่ก็แบบว่า17ไอ17ปีนี้ก็ยัง17อยู่ปีหน้าค่อย 18ที่มันจะแบบ
แม่ต้องให้เปลี่ยนไหมเนี่ย
อยู่17จริงหรออะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆทำไมอะหน้าเหมือนแบบไม่เหมือนคนอายุ 17หรอ
ไหนล่ะ
ถึงแม้ว่าสมองจะปัญญาอ่อนแต่ว่าเรา17แล้วนะ ไอพายแล้วบายบายจะเผาพี่แฮนนาต่อพี่แฮนนาไปแล้วทุกคนพี่แฮนนาไปแล้วทักมาถามพี่แฮนนามาเลยพันจะแบบบอกให้ทุกเรื่อง
ไอ้เลิกแล้ว
พี่แพนอารมณ์จอคืออะไรทุกคนอธิบายพันหน่อยได้ปะว่าแบบอารมณ์จอคืออะไร อารมณ์จอคืออะไรอ่ะ เปิดเพลงแล้วมันจะโอ้จริงคือแบบทุกคนแต่เพลงเนี้ยมันแบบดีมากไงไม่เปิดไม่ได้ก็เลยไม่ได้ห่วงเรื่องลิขสิทธิ์เพราะเพลงมันดีจริงๆต้องเปิดในนี้เลยแล้วก็แนะนำให้ทุกคนไปฟังด้วยนะคะอัลบั้ม special อัลบั้มของวงที่ชื่อว่าอะไรนะ ชื่ออะไรนะโฟเลยนะ4EVE เพลงดีมากจริงๆทุกคนต้องไปฟังนะนี่กลัวลิขสิทธิ์เหมือนกันกลัวแบบเจ้าของเพลงมาฟ้องมากว่าแบบมาเปิดเพลงในไลฟ์นี้ได้ยังไงแต่ว่าเพลงนี้มากจริงๆก็เลยอดใจต้องเปิด ร้องให้พี่ไม้สอนอารมณ์เจาะ ได้ เมาทีย่าเหรอ
ตัดหน้าหรือว่าล้มเอง
คุณไม้ใช่ไหมคะก็คือว่า
อุ้ย เส้นเนี้ย แดงนั้นเลย
ไม่ล้างเหรอ
เออพี่ผ่านมาตอนเย็นเสียวลื่นที่หาย
พี่ไม้ก็คือ
ไม่ได้ล้างแล้วฝนตกอ่ะ
ไหนบอกว่าล้างทุกเย็น
แม่
ไม่รู้นะก็บอก
จริงๆ
ดิรถวิ่ง
จริงๆแล้วก็แกล้งพี่ไม้บ้างแหละเอาดีๆแต่ว่าแบบพี่ไม้เขาก็เอ็นดูเราไง
ล้มนะ
เขาก็แบบนี่ก็จะ อยู่กับอาอายแซวพี่ไม้อะไรเงี้ยแบบเหมือนเห็นแบบคุณแม่เราถ่ายรูปอยู่แล้วก็แบบแซวนิดนึงแบบเฮ้ยแบบ เฮ้ยหนูหนึ่งว่าอย่างเงี้ยคือเรารักคุณแม่ไงเข้าใจป่ะเรารักมัมมี่ของเรา
เฮ้ยเบิร์ด
เราก็เลยแซวใช่แบบแกล้งพี่ไม้บ้างแต่ว่าพี่ไม้ก็แบบเห็นเราแบบเป็นแบบน้องตัวเล็กเขาก็จะแบบไม่ค่อยกล้าทำอะไรเท่าไหร่ไงใช่แล้วก็เลยแบบได้โอกาสแกล้งพี่ไม้
ทำไมขาเจ็บอ่ะ อะไรวะ
เชียงใหม่อยู่ไปนานๆจะเก่าไหมคะถ้า เราอยู่กับใครนานๆเราก็เป็นของเก่าเสมอ มันไม่มีอะไรสัมพันธ์กันเลยนะเอาดีๆมันไม่มีอะไรสัมพันธ์กันเลยทุกคน ฉันเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ยพันเคยค้นหาตัวใน Google ไหมพ่อพันวันนั้นพ่อพันหาพอพูดถึงแบบพูดถึงอะไรไม่รู้อะแล้วก็เลยแบบลอง search โอ้มีพันอยู่ด้วยอ่ะ มาอีกแล้วนะคำถามแบบกินข้าววันละกี่ก้าวคะกินอย่าลืมกินข้าวให้ครบ8 แก้วนะคะเนี่ยมาอีกแล้วนะมาอีกแล้วนะคำถามแบบนี้อยากรู้ว่าใครเป็นคน เริ่มมาคำถามแบบพรุ่งนี้ไปไหนมาคะ คุณคิดคำถามออกมาได้ยังไงมันแบบ แล้วคนก็ติดเชื้อเริ่มถามแบบนี้ไปเรื่อยๆพันก็ไม่รู้ว่าพันจะต้องตอบยังไงพันไม่รู้พันจะต้องตอบยังไง มันจะคอยเป็นเวรกรรมที่ฉันต้องเจอ
วันนี้ผมมีโปรโมชั่นพิเศษมามอบให้ด้วยนะครับ
เนี่ยเวลากินจานอย่าลืมล้างข้าว ไม่ล้าง ไม่ล้าง ไม่ล้างหรอก กินจานไม่ล้างข้าว
อะไรเป็นย่อยไปทอเปล่า
อุ้ยอุ้ยมีคนแบบโป๊ะว่ะฟิลเตอร์เนียนมาก
อ๋อ
เห็นโละไหม
ครับเหมือนพันโฟอีฟ
โอ้เด็กใหม่
ฟิลเตอร์นี้ดีจริงๆเหมือนพันโฟอีฟลองไปลองใช้ดูนะคะทั้งหมวกทั้งหน้าคือเหมือนเลย
อยากพัน สมมติพี่โบกดไลค์ด้วยจะทำไง
เป็นเพลงอะไรต่อดีอ่ะ
กดตัวนี้เหรอ
แล้วนี่อะไรอะตกหลุมรักรอบตกหลุมรักรอบที่ร้านฟังสิ
2,500
ถามแต่ของมันนะ
โอ้ยพี่ไว้สวัสดีค่ะหนูว่างนะวันที่28อะเดี๋ยวไป
วันหน้า
2,800 บาทยังไม่ได้กำไรเลย2,800
ด้วย
บาททุนตั้งแต่
น้ำท่วมวัด
1,500แน่
ใครเป็นคนเวท
โมหายหน่อยอัน
อ๋ออะไรของนะ
วัดไหนอะวัดประหลาดหรือเปล่า วัดประหลาดหรือเปล่า
ทำไม่เสร็จนะครับ
ถ้าน้ำท่วมวัดประหลาดก็
ตานะครับ
โอ้ยขายของเลย
ท่วมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะพูดอะไรต่อไม่รู้เหมือนกัน
แต่คืนนี้อากาศดีเลยต้องรีบกลับแล้ว
อ๋อกลับไปเวียงต่อ
อ๋อ
คนจ้างอีกไม่นั้นหันโทรไป
เพลงเบาเปิดดังกว่านี้กัน โอเลี้ยงทำไมยังต้อง เปลี่ยนน้ำ เปลี่ยนน้ำซื้อกาแฟนะคะหรือแกฟ้าน่า ไม่เข้าใจ
นะ
พี่พันธ์ในกองซีรีส์ก็เป็นน้องตะเล็กคนหนึ่งนะคะเป็นน้องตะเล็กคนหนึ่งในกองละคร
มันหลับผ้านั้นน่ะมันไม่อยากท้องอะไรวะ
อุ้ย
ดูอาทิตย์หน้าไหวก็ไม่รู้ดูทำไมเจ็บแผลก็ไปอ่ะยังเจ็บแผลอยู่ แม่
ไม่ต้องนี่
เดี๋ยวให้ที่ห้องคลีนก่อนเนี่ย
ฮะ
ให้ที่ห้องเขาตรวจผลอีกรอบก่อนเนี่ย
<laughs> ปวดหัวอาการไม่ค่อยดี
เพิ่งเปิดเมื่อวาน
นี่
ไม่เปิดวันนี้มันไปเรียนวันนี้วันแรกประกาศปิดแล้วเขาบอกความเสี่ยง แล้วมีความเสี่ยงหลายคนถึงสามพา เลยหยุดเลย